นะ ยังไม่หาปลา
จะไต่ออกบ่โอ้ย <laughs> จะออกออกแล้วนะ ไปครับมื้อนี้ พาไปเบิ่ง ขุดกะปูครับ มากับเด็กน้อยเนาะ วิถีอีสานบ้านเฮา หากินหาอยากนะครับ ตามท้องทุ่ง หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันก็สิมี แนวให้หาให้กินต่อครับ ไล่แหย่ไล่กำป้อมไล่ ขุดจิโปมขุด กะปูเนาะ เก็บผักเก็บหน่อไม้ตามป่า มื้อนี้มาเบิ่ง ทีมงานเฮาครับ ขุดกำปูเนาะ ไปป่น ไปขั่วไปทอด อันนี้จับปลาข่อนกันบ่ จับปลาข่อนพร้อมบ่ อ้าวไม่จับปลาข่อนนะครับ บวก
พ่อเราจับกับปูเป็น
ชีวิตพร้อมบวก อันนี้ขุดกระปูบ่ แต่ได้หลายบ่ให้เบิ่งแหน่
เอาโชว์ก่อนเอาไปโชว์ก่อน
แต่หลายบ่ให้เบิ่งแหน่กระปู ว้าว มาแป๊บเดียวได้กี่ตัวแล้วนี่ สี่ห้าตัวแล้ว
นี่
ไหนดู
เออ ลองจับดูดิ มันจะต่อยออกนะ
อืม
ยังไม่หาปลา
จะไต่ออกบ่โอ้ย <laughs> จะออกออกแล้วนะ
ไตออกจะเป็นไตออกแล้วแต่เขา
เก็บใส่เก็บใส่
พ่อเก็บใส่แล้ว
ว่ามันบอกไง
ตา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 
จับ
ตาตาจับใส่
พ่อ
อันนั้น
มันสีออดพ่อ
แล้ว <laughs> แล้วลิ้นจับแล้วอ้อ
พ่อ
ได้อีกแล้ว
มันจะมี
นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงมันออกเมื่อกี้ตาตา
บอกใหญ่จริง
ได้
ตาตานี่
จับไหน
เป่อยู่แต่ว่าโตมีบ่
อืม
โตมันก็จังบ่ค่อยอยู่
หน่อยๆกินตะกาบเลยเนาะ บ่ต้องแก่เนาะ มันบ่ส่วงนี้
มัดให้ในมัด มีป้าบ่ล่ะ
รูดเด้อรูด
มัด มัด
รูดรูด
โอ้ยเอาปลาปู
ให้แน่ ปูอหย่างสิอยู่ในน้ำ
<laughs> ไอ้แมวสอนหยังสอนฮวกบ่ มีฮวกบ่
ว่าไม่งอกว่าเดี๋ยวงอกก็เลยงอก
หายากเนาะสมัยนี้ฮวก
เขียดเส้นหนีเขียดเส้นหนีแล้ว
โอ้ยมีปูตัวนี้
ปูปูปู
ปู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 ไทย อันนี้แมงอีเต่า
ปูบ้านเฮาล่ะ
แมงอีเต่าน้อย
เก็บเลยเลยไปเก่า ท่านไปแล้ว
ตัวน้อย
สอนไหมไม่ได้สอนทางอยู่
เอาเก็บซอยใหญ่ที่ละเร็ว
งูเลี้ยงบอกลูกหลานกันเลย
เก็บเก็บเก็บ
นั่น มันมีอยู่
อืม มาเลี้ยงงัวครับมาเบิ่งงัวนำ
เจ้าน้อยอยู่ตัวใหญ่ไม่เอาเด้อ
หนูอยากไปกับ
มาเบิ่งงัวเลี้ยงงัวครับ มาได้มาหาปูหาหยังนำพร้อม
โอ้ย
อุ้ยก็ได้หลายเดี๋ยวว่ะ
เข้าใจ อ่ะนี่ก็สอนเองเนาะ หัวกินเลย
แล้วอ้อมา
เนี่ย
จับกับแม่ใหญ่ติล่ะ
มันตายมายังเหรอ
ตายแล้ว
สอนมันหลายอยู่สั่งมีอีกเลยภาคก็เป็นหน่อยนึงอ่ะ
นั่น
ไป
นั่น
นั่นว่าจะพูดเก่า
จับเบิ่ง
จะไปได้ เขาไม่ได้กดปูเลย
คือบ่ใส่หมวก
มันห่อนในดอกไอ้ย่านน้ำไหล นี่ว่าสันนะสิย่านน้ำ
<laughs>
ขาวมาก
เออเพิ่นขาวเนาะ <laughs> จมให้แม่ใหญ่ล่ะ
ไม่ไม่ไม่แข็งไม่
ว้า ย
พูด
ใช่ละ ไหนนะ แม่อยากลงไปเล่นน้ำ
โอ้ยน้ำหมูน้ำเน่า
<laughs> คือเล่นแนวใดบวก
เอาใครจะเอา
โนโน
ใครจะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับจับจับ โอ้ละอ้อจับปูนะ
โอ้ยมัน
จับโลดมันบ่เงียบดอก
อ้า
<laughs>
มันนี
มันบ่หนีบมันหนีบมันค้า
่
มันหนีบมือมันบ่หนีบปีดอก
ถุงมือ ค้าถุงมือ
มัน มันนั่น
เพิ่นน่ะแบบ
ร้องเพลงเบิ่งปูหนีบ แต่เรียนร้องเพลง
เนี่ย
ลองเบิ่งดิ
เฮ็ดหน่อยนะ
ไหนตัวไหนคะ
อ้าวปูจับไหล่บ่บ่แม่นปูหนีบ่บ่
แม่พ่อ
หูดติล่ะหูดหูด
บ่ มันเฮ็ดบ่ได้
ดึงดึงดึง
หนูเดินบ่ได้
ดึงนี่ดึงนี่ดึงเสือกดึงเสือก
ถึงเสือก
ดึงเสือกมันสิหูดเอง ดึงเสือก
พ่อก็เดินดี
บ่ <laughs>
มาหาอย่าง
ไอ้ดึงเสือกแกบ่หาดึงเอ้าตาต้าดึง
ตัวนี้ดูมันน้อย
อ่ารูด หูมันบ่หูกับปูตัวนี้
โอ้ยแม่สิ
อ่านี่หูกับปูด้วยค่ะปัวเนาะ
ขุดมาเห็นอย่างเนี้ยมันถูกเกิบหนูเนี่ย
รูปูรูปู
เนี่ยเนี่ย
มีนามานะ รูปูรูปู
ปู
โอ้ยหมวกนะ
คือเป็นต้านเถอะลูกเถอะลูก
เป็นตะอ้อนซ่อนหมวก
อ๋อไป
ให้ฉันดู
ความเป็นความหวังที่ไป
วันนี้เรามาทำอะไรกันฮะ
มาจับกระปูค่ะ
จับปูกัน
จับปูมาเล่นโทรศัพท์ทำไมถ่ายคลิปบ่ เอา เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยมาทำอะไรวันนี้เร็ว
มาจับปู
มากับใครบ้าง
มากับยายแมวมา
มากับยายแมว
ก็ร้านลินแล้วก็
มากับพ่อ
ยาย
พ่อแล้วก็ตูต้าแล้วก็
มากับละออมากับตาต้า
มา
มากับ
มากับยายแมวพงบ่
แม่
<laughs>
แม่พ่อไปไปสุดด้วย
ยา
เอาที่ละ
ก็ดีบอกว่าเต้มันก็ดีไม่เต้ด้วยผมเลย
น้ำค่ะเนี่ย
โอ้ยจังเลย
สนาม พูดพูดป้าบ้าน
ใส่
ล่อไม่ใหญ่โดด
ผู้ใด
สางอีกแล้ว
นั่นนั่น
ตัวไม่ใหญ่ <laughs>
อีฮีมา
นั่นคนนั่นคน
นั่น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 ดูเห็นมัน
หาไปหาผู้หาไป ว่ามันหูกับปูหลาย
ฟอนอ่ะ มันคือเป็นฟอน
ได้ไหม ทำไมปูอยู่ลึกจัง ไม่ใช่รูอย่างอื่นนะ
โอ้ยคนไปบ้านนี่
นี่ปูอยู่ในนี่นั่น
จะสั่งเลยนี่จะสั่ง
ไม่มี แล้วมาจับอะไรอยู่ตรงนี้ โอ๊ย
ใส่ถุงมืออย่างดีถุงมือขาวพอเอาไปซักเลยได้อบ่
ไอ้บอมมีถุงมือน่ะ
อุ้ยมีเถียงหน้าหน่อยนะ ไปเบิ่งเถียงหน้าหน่อยก่อนไหม
สาระ
ศาลาริม เถียงนาน้อยคอยนาง ใต้ฮ่มบักขาม บรรยากาศอีสานอีสานบ้านเฮาครับ เถียงนาน้อยพร้อม เถียงนาน้อยกับเด็กน้อยเอ้า เด็กน้อยไปเซาอยู่เถียงก่อนอยู่ฮ่มก่อนไป บ่เย็นเนาะ เป็นตานั่ง
จะนั่งบนไหน
ปัดก่อน มานั่งแม่แม่ใหญ่ นั่งบ่
ไปหาแม่